ที่คอควายบอกความหมายบ้านนา อากิจแก้มชาวไพรไม่หอมใครและดังสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ ของเราใครจะมาเป็นแฟนและต้องให้เห็นเกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาคนเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดรังครัวเข้าจองกันได้ พอจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ โยกไปโยกไป เฮ้เฮ้ อะไรเรื่องเรไร กองเรื่องไพรและกองใจชาวทุ่งเสียงกิ่งกิ่งกงนะที่คอควายบอกความหมายบ้านนา อากินแก้มชาวไพรไม่หอมใครและดังสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ ของเรา
รีบถ่ายเลยค่ะรีบถ่ายเลยค่ะ ไม่เป็นไรถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายรูปเลย ใส่ที่ปากเลยค่ะ
ด้วยครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับ ทองไหลมาเทมาครับผม ใส่ปาก
เอางั้นใส่ปากได้เลยครับ ใส่ปากเลยครับใส่ปากเลยค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ
อยู่นี่ครับ
เฮงๆรวยๆค่ะกิจการค้าขายรุ่งเรือง